วัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องก็จัดนะครับมาให้อีก ยี่สิบห้า รายการครับนะอ่านะครับ ก็จะเป็นรายการนี้พี่นะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ ย้อนยุคนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกก็นะฮะ นี่ฮะสองวันละนะครับ ก็มีวัดธรรมสิงโตทองแล้วก็นะครับนี่ พิธีใหญ่ครับในงานของอ่าพุทธาภิเษกเมื่อปีที่แล้วนะพี่นะเมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเป็นแบ่งปันพี่ๆนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตีหลังยันนะนะครับ มีสองพิมพ์นะพี่ๆนะ เดี๋ยววันนี้ครับนะผมมีมาให้ ยี่สิบห้า รายการพร้อมเลี่ยมกรอบมาให้เลยครับนะรุ่นนี้จะไม่มีกล่องนะฮะจะมาเป็นซองนะพี่นะจะมาเป็นซองฉีกนะครับนะมาเป็นซองฉีกนะครับ แล้วก็เป็นลุ้นเนื้ออ่าลุ้นรายการอีกทีนะครับนะผมก็ได้มา ยี่สิบห้า รายการนะครับ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ แล้วก็ให้ช่างเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะฮะกันน้ำให้เรียบร้อยสวยๆครับ รุ่นนี้นะครับ ออกเมื่อปีที่แล้วนะพี่นะเมื่อต้นปีที่แล้วได้ น่าจะปีที่แล้วได้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้หลังยันตีและยันนะครับ มีสองอ่าสองยันนะพี่นะเป็นงานพิมพ์ คลาสสิกนะครับคลาสสิกนะครับเป็นอ่า เป็นย้อนยุคนะครับ เป็นของปู่โต๊ะย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับนะบอกเลยว่าสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนครับนะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่ หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งครับ องค์นี้นะครับเป็นอ่ารายการปิดทองนะครับ ปิดทองนะครับเลขโค้ดเบอร์อยู่ด้านล่างนี้นะพี่นะตานี่ฮะ อยู่ด้านล่างนี้นะพี่นะลืมให้ช่างจดนี่ครับผมนะฮะ นี่ฮะ สวยๆครับนี่รายการที่หนึ่งอ่าเป็นรายการอ่าเหมือน เนี่ยฮะ น่าจะเป็นเนื้อน้ำมันผงน้ำมันเกสรหรือเปล่าพี่นะปิดทองลงรักปิดทองนะครับ สวยๆพี่ชายนะครับ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ คู่ละสามร้อยห้าสิบนะครับลืมแจ้งเลยเอ้ยคู่ละสามร้อยพี่ชายนะครับ พร้อมเลี่ยมแล้วนะฮะคู่ละสามร้อยนะครับ นี่ฮะสวยๆนะฮะสามร้อยนี่พร้อมจะส่งเลยพี่ชายนะครับ พร้อมจะส่งถึงหน้าบ้านนะฮะ ต่อมารายการที่สองนะครับนี่เลขโค้ดอยู่อย่างนี้พี่นะฮะอยู่ใต้ล่างนี่นะตรงนี้น่าจะสี่สี่หรือเปล่าพี่นะ นี่ฮะตรงนี้พี่อยู่ตรงตรงนี้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมได้มาอีกเดี๋ยวผมให้ช่างจดไว้ให้นะครับรายการนี้นะครับ รายการที่สองพี่ชาย นี่ครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับ นี่ครับรายการที่สามนะครับ เป็นเนื้อผงนะฮะสีเขียวนะฮะโภคทรัพย์นะฮะ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกด้านหลังพี่ชายนะฮะเลข code number หมายเลขสิบห้านะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งห้าครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงนี่ครับว่านนะฮะ เกสรนี่ครับนาตะกรุดเงินหนึ่งดอกหลังอ่านับแบงค์ปัดทองนะครับเลขคุณเบอร์นะครับนะอยู่อย่างนี้พี่สิบแปดหรือเปล่านี่ครับนี่ รายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับนี่ฮะเนื้อเดียวกันพี่ชายรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองหลักเหมือนกันครับ นี่ฮะรายการที่ห้าเลยครับนะตะกรุดทองทองทิพย์นะฮะ สวยๆนะครับนี่ นะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับดูไปช้าๆพี่ชายนะครับความสวยของคมงานคลาสสิกพี่ชายนะครับการคลาสสิกนี่ฮะรายการที่กุดทองทิพย์นะครับเลขโค้ดเบอร์สองหลักครับนะเลขสิบสิบห้าหรือเปล่าพี่ นี่ฮะรายการนี้ปัดทองด้านหน้าด้วยนะครับรายการที่หกนะครับ มาครับรายการที่ เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะเนื้อแตกลายงาพี่นี่ฮะเนื้อขาวแตกลายงาครับนี่รายการนี้ นี่ฮะสวยๆนี่ครับเนื้อขาวแตกลายงานี่ครับ คลาสสิกนะพี่เนื้อนี้นะผมผมก็ชอบนะรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะฮะหลังตะกรุดนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์ สองหลักหรือเปล่าพี่นะฮะ นี่ฮะโรยผงโรยแบงค์ครับโรยแบงค์เสกนะครับรายการที่แปด รายการที่เก้าครับ นี่ฮะรายการที่เก้าหลังตะกรุดเงินพี่ชายนะฮะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขตัวเดียวด้วยนะองค์นี้ องค์นี้หมายเลขตัวเดียวนะครับเลขโค้ดตัวเดียวนะครับรายการที่เก้านะฮะ รายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อแตกลายงาเฮ้ยโอ้นี่นี่นี่หลังยันตียันนะมีนี่คู่กันเลยนี่ นี่ฮะ สวยงามนะฮะ ใครอยากได้เป็นคู่แจ้งได้พี่ชายนะครับแจ้งได้นะฮะ นี่ฮะคู่ละสามร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับเลือกดูชอบดูถูกใจนะผมไม่ได้แยกเลยพี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้จะเอามาเปิดลุ้นแล้วก็แบ่งปันพี่น้องมั่งอันนี้แต่ชุดนี้นะผมเลี่ยมเลี่ยมมาเอามารอบที่แล้วเอามาสี่สิบกว่าองค์นะครับเดี๋ยวผมหาหายกลังกันนะครับ รายการนี้ได้คนเบอร์สามสิบเก้าครับรายการนี้เป็นลายธงชาติปัดทองนะครับนะลายธงชาติปัดทอง นี่ฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองรายการนี้เนื้อผงน้ำมันเกสรปัดปิดทองฮะปิดทองเปลวฮะปิดทองคำเปลวฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์สองหลักนะครับรายการนี้รายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะธงชาตินะครับเลขคนเบอร์สองหลักนะครับนะตะกรุดเงินทองนาคนะครับตะกรุดสามกษัตริย์โดยวิชายรายการที่สิบสามนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ รายการที่สิบสี่รายการนี้ก็ตะกรุดสามกษัตริย์ครับนี่รายการที่สิบสี่รายการนี้ก็ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้ารายการนี้ได้ค้นเบอร์หลักเดียวด้วยฮะรายการนี้เป็นผงน้ำมันเกสรเนื้อผงน้ำมันนะครับ ปิดทองครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายอีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรน้ำมันออกเหลืองฮะ นี่ฮะออกผิวน้ำผึ้งครับรายการนี้นะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกฮะ ตะกรุดสองดอกครับพี่ชายรายการที่สิบหก ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดนะฮะรายการเดียวกันพี่ชายนะครับนะตะกรุดสองดอกครับนะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดจะออกเขียวนะฮะนี่มีสองสีนะฮะจะออกเขียวรายการนี้ตะกรุดสองดอกเช่นเดียวกันพี่ชายนะครับนี่ออกเขียวๆหน่อยนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้าครับมาลุยกันต่อฮะรายการที่สิบเก้ามาลุยกันต่อครับนี่ฮะเลขคนเบอร์สองหลักหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเก้า นี่ฮะ ต่อมารายการยี่สิบครับรายการนี้นะนี่หลังยันอีแบบนะฮะเลขคนเบอร์โอ้โหองค์นี้หมายเลขเก้า นะฮะองค์นี้หมายเลขเก้านะฮะองค์นี้ผมขอที่สองร้อยได้ไหมอันนี้ไม่ขอไม่ขอไม่จับคู่ใช่ไหมพี่นะองค์นี้เลขสวยด้วย นะฮะขอสองร้อย นะองค์นี้ผมขอสองร้อยสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นสีประจำวันหรือเปล่าพี่เลขคนเบอร์ยี่สิบเก้านะออกสีเขียวตะกรุดทองหนึ่งดอกฮะกูทองทิพย์หนึ่งดอกฮะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบสองครับรายการนี้ฮะตะกรุดเงินนี่ตะกรุดเงินนะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสองหลักครับนี่ รายการยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามครับรายการนี้นะเลขโค้ดนัมเบอร์สิบหกนะ นะเนื้อเขียวพกซับตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะโรยแบงค์เสกครับรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจุ่มพลูพลายครับนะตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอกนะฮะเลขโค้ดนัมเบอร์สองหลักครับนะโรยแบงค์เสกปัดทองฮะ รายการยี่สิบสี่ฮะ รายการยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเขียวฮะออกเขียวสีประจำวันนะฮะตะกรุดทองทิพย์นะฮะเลขโค้ดนัมเบอร์สองหลักครับรายการที่ยี่สิบห้าครับนะรายการนะฮะทุกรายการพิจารณ์นะครับเอาไปฮะสามร้อยบาทเท่านั้นนี่ยกคู่สามร้อยบาทนะฮะจัดส่งฟรีนะฮะจัดส่งด่วนด้วยนะครับนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับจัดส่งด่วนให้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับนี่เลยเลือกได้เลยนะครับรับหลายองค์แจ้งได้พี่นะรับหลายองค์แจ้งได้เดี๋ยวพิเศษให้กันนะครับนะฮะถือฝากญาติพี่น้องได้นะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ